เจ้าภาพหายนะคะ เจ้าภาพมาแล้วนะคะนี่ แม่นกคนสวยนี่แหละเป็นเจ้าของ
เนี่ยยายสมร
จ๋า เอาไว้แล้วแม่
ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไร
โรงทานแม่นกนะคะ เอฟ ซี นะคะโรงทานของแม่นกนะคะ กับหลานสาวคนสวย หลานสาวแม่นกนะคะนี่ น้องไหมคนสวยค่ะ
มีแต่หมูค่ะ เกี๊ยว กุ้งยังไม่มา
ฟังฟังเพลงไปด้วยแล้วก็กินเกี๊ยวไปด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณลูก นี่ดูสิน้องไหมกลัวยายไม่ได้กิน
เอาไว้ให้เสือ เบิ้ลเลยเหรอ
ชื่อเสียง ผู้คนยกย่อง ทุกคนนับถือ ชื่อเสียงเลืองลือลือไปทั่วพารา รูปร่างหน้าตาก็สง่าราศี บุญญาบารมีก็ปรากฏการเทวดาอยู่บนวิมานก็มาอยู่ด้วย เทวดาอยู่วิมานคือไผ ปู่ปาริจิตเทพเหล่านี้ก็เอิ้นว่าอยู่สวรรค์ชั้นจาตุม พญานาคส่วนมากเขาจะอยู่สวรรค์เขียวและก็สัพยาปุตตะ สีรุ้งสีสายรุ้ง และก็กันหาโคตมะ กันหาโคตมะนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาพญานาคสายสีดำ อันนี้ก็มีฤทธิ์ มีเดชมีอานุภาพไม่ใช่ธรรมดาและก็ชอบในการถือศีล ชอบในการปฏิบัติธรรม พญานาคจะทางไหน มาบอกว่าหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่ออยากข้ามไปฝั่งลาว ผมจะอาสาเป็นผู้รับส่งหลวงพ่อเอง อ่ะหลวงพ่อชอบก็แปลกใจเอ๊ะโยมนี่มาจะใส่เนาะอ่ะคือหูจักคงขึ้นเฮาเนี่ย อ่าเราก็อ่ะหลวงพ่อก็อยากไปเนาะอ่ะอยากไปธุดงค์ก็เลยอ่าเพิ่นมาขึ้นเรือผมเลยเพิ่นว่า หลวงพ่อก็ขึ้นน้ำพอขึ้นน้ำไปหอดฟังคนตึ๊บอันนี้ อ่าหลวงพ่อย่างขึ้นพอวิทย์ไปน้อยหนึ่งเลี้ยวบึงเรือก็เห็นแหละกลายเป็นจระเข้อันนี้ อ่าวัดเจ้าพักหนึ่งวัดถอยออกเลิกไปกลายเป็นพญานาคเป็นบอกจะว่าพญานาคแปลงร่างได้ทุกอย่าง อ่าแปลงร่างเพราะอย่างเพราะเขามีฤทธิ์ บางคนแล้วฤทธิ์จะมาจากอะไรฤทธิ์เนี่ยฤทธิ์เนี่ยมาจากบุญพี่น้อง อ่าบุญเนี่ยเทพก็ปรารถนา เทวดาก็ต้องการคนว่า เทวดาอยู่วิมานเพื่อบุญมันเสื่อมแล้วเห็นบ่สมัยพุทธเจ้าของเฮา ท้าวสกะ บุญเพิ่นหมดอันนี้แม่เอ้ย บุญหมดแล้วโอ้ยเฮ็ดอะไรเนาะบุญขน้อยหมดแล้ว เป็นพระกัสสปะเข้าสมาธินิโรธสมากัสสปะก็คือกัน เทวดาอยากใส่บาตรเล่าบ่ให้ใส่พระกัสสปะนะเป็นหยังจึงไม่ให้ใส่เพราะว่าถ้าคนไหน ได้ใส่บาตรกับพระที่ท่านกำลังออกจากนิโรธสมาบัติเจ็ดวันไม่ได้ยืนเจ็ดคืนไม่ได้นอนเนี่ยคนนั้นในปรารถนาอยากได้หยังก็ที่ได้ โอ้ยคอยปรารถนาอยากเป็นใหญ่เจ้าที่ได้ยังดังฝันโอ้ยคอยปรารถนาอยากเป็นกำนัน เจ้าที่ได้ตามต้องการ คอยปรารถนาอยากมีบริวารกสิลัง ไหล มาตุมมาโฮมอยู่วันเดียว ปรารถนาอยากท่องเที่ยวเมืองอุตรกุรุทวีปก็หมายถึงเมืองบางบทเมืองลับแลไม่ว่าจะเป็นอุตรกุรุทวีปอมรโคยานบุพวิเทหทวีปซึ่งเมืองเหล่านี้ก็เทียบเท่าเข้ากันกับเมืองของพญานาคพี่น้อง พระเจ้าจักรพรรดิที่ท่านได้ลูกแก้วเจ็ดประการคือมีช้างแก้ว ช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้ว พระเจ้าจักรพรรดินั้นจะไปได้เมืองบางบทไปได้ทุกเมือง เพราะว่าแต่อายุเขายืนเด้ อายุเมืองบางบทเนี่ยยืนถึง เขาว่าว่า หนึ่งร้อยปีในโลกมนุษย์เนี่ยเท่ากับวันเดียวของพระเจ้า ร้อยปีในโลกมนุษย์เท่าเนี่ยวันเดียวของพระเจ้าที่ซื้อได้ เมืองบางบทเมืองลับแลนะเพราะเป็นธรรมดาพี่น้องเป็นเมืองของคนมี มีบุญจริงๆมีกุศลจริงๆถึงได้ไปอยู่ในจุดนั้น ถึงได้ไปพบถึงได้ไปพ้อถึงได้ไปเห็น เหมือนพี่น้องเรามาวันนี้นะโอ้ยได้เฮ็ดบุญได้ทำบุญร่วมชาติได้ตักบาตรร่วมกันเป็นว่าได้ปลูกดอกไม้ร่วมต้น ได้สร้างกุศลร่วมกัน บางคนก็โอ้ยเกิดมาจังไงเนาะก่อยจังทุกข์จังจนก็ดอกปุ๊บไปร้องเพลงอยู่ทุ่งนาโอ้โชคชะตา วาสนาเราเกิดมาจนนะเจ้าสิร้องจังใดก็ร้องแล้วแต่เจ้าก็ได้ใส่บาตรให้พระนะก็เลยไม่ให้ใส่บาตรสุดท้ายเทวดาก็หัวแหลมมันนี่ เจอกันสร้าง
สวัสดี
แต่ง
ค่ะได้ค่ะ
ไปสวรรค์
ถ่ายรูปกับคุณลุงหรือยัง
พากันดันไปหอดเมืองพรหมพากันส้มเมืองนิพพานให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้มามาถ่ายรูปกับหนูเหรอ ได้นะคะ
นี่แหละ
แจ๊ดเป็น เอฟ ซีตัวยงกับเสือ
พี่น้องมาจากทิศ
อ๋อใจ
ต่างๆพี่น้องมาจากกกอก
เพราะว่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เนาะ ค่าน้ำมูกก็ไม่หวั่น้ค่าน้ำมันก็ไม่เคยบ่นขอให้ได้พบลุงพลและก็ป้าแตนก็มีความสุข
โอ ย นะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะตั้งกล้องไว้ก่อน
นี่แหละคนบอกใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันหอดใจประสงค์หน่วยแก้วในธรรมกะคนหาเด้อพี่น้องเอ้ย สิทุกข์สิยากปานาก็ให้มนปาสนก็ให้ปาปาที่อนก็ให้มนให้หนาให้ มาให้หอดให้ได้เนาะ บ่ว่าไผแหละคุณตาอยู่ทางดงหลวงอันนี้ก็บ่แม่นว่าอวดอุปถึงมามาติผมน้ำหลังบ่ได้เด้
ถ่ายให้แม่ด้วย ไหนล่ะคนไหนล่ะเมื่อกี้นี่
เล่าก็ได้ยะสาวบาทพอได้ค่าน้ำมันมา นี่คุณตาอยู่ทางดงหลวง
โอ้ยสวยทุกคนนะคะวันนี้
อภินิหารอยู่เหนือความคิดของคนพี่น้อง
เอาอีกแล้วสองคนนี่เอาอีกละ แอบอีกแล้วแอบอีกแล้ว
อภินิหารอยู่เหนือความคิดของคนเอาธรรมดาอย่าคิดว่าเป็นแค่หิน
นี่นะคะคุณลุงนะคะ
อย่าคิดว่าเป็นแค่รูปร่างแต่ที่จริงแล้วมีจิตที่อาศัยมีวิญญาณที่มีพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาลสามารถดลบันดาลคนในและต่างประเทศให้มาสู่สถานที่ตรงนี้ได้นะครับพี่น้องไม่ใช่ธรรมดา
ไหนนะ
ให้เตรียมเด้อพี่น้องเตรียมเนาะ เตรียมผู้ใดมีข้าวปลาอาหารให้เตรียมไว้ มีปัจจัยก็ใส่ซองไปเรียบร้อย
จ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ
ก่อนจะทำบุญกับครูบาอาจารย์ตั้งจิต
แอบดูเช้าๆอยู่บอกให้มา
ใช่ค่ะ
ให้ชื่น
เช้า
มามาเดี๋ยวยายจะตั้งกล้องไว้โอเค
บาน อธิษฐานให้ชื่นใจ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นค่ะ
ตั้งจิตเอาไว้ให้ชื่นใจก่อนให้ทานเด้อพี่น้องยิ้มก่อนทานทาหวานก่อนให้
โอเคจะได้เข้าเฟรมด้วยนะคะถ่าย
ยิ้มแล้วให้สุขใจยิ่งนักคนบอกพี่น้องเอ้ย เราได้ทำบุญถือว่าทำบุญไปแล้วอย่าลืมแบ่งบุญไปให้กับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับพี่น้องเพราะว่าเรากับท่านจะสื่อสารกันในทางบุญนะครับเพราะว่าจิตสื่อจิตโดยการที่ท่านทำบุญแล้วแบ่งบุญให้เทพทั้งหลายมีทั้ง ท้าววิรูปักษ์ผู้ที่อยู่ทางทิศตะวันตกและก็ท้าวทัตตรัฐะ ชื่อปู่ทางทิศตะวันออกมีคนธรรพ์เป็นบริวารท้าววิรูปักษ์มีนาคา
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
วันที่ยายสมรนั่งบ่นอยู่ที่บ้านเช่า
นาคเป็นบริวาร และก็ท้าววิรุฬหก
ยายก็เป็นห่วง
คุณพี่นาที
พี่น้องเอ้ยคนเยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆฮะองค์ปู่บารมีองค์ปู่ครับ ทำคลิปทำคลิป